สวัสดีทุกคนนะอยู่กับกิจ SPI กับเกม That's Not My Neighbor มาต่อครับยังไม่ชนะเลย นายรู้นะว่าต้องทำยังไงอะเริ่มเลยฮะ คนแรกมา ดึง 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 ดึงโอ้หวัดดีหวัดดีครับอืออันนี้ ชื่ออะไรครับ ออคัตดิสเปเตอร์ออคัตดิสเปเตอร์อยู่ชั้นสามห้องหนึ่งชั้นสามห้องหนึ่งออคัตดิสเปเตอร์หกสามสองห้าสองห้าเช็คก่อนหกสามสองห้าสองห้าเก้าแปดสี่เก้าหกสี่เก้าแปดสี่เก้าหกสี่ Collect skin ไปเก็บผิวหนังเหรอ <laughs> โอเค แล้วก็มีสวมหน้ากากนะครับ Bright eye ตามีแสงหมายถึงว่ายิ้มกว้างใช่ไหม แล้วก็ dark skin ผิวสีดำ dark skin ตามีแสง ตามีแสงจริงด้วยนะ มีฟันหนึ่งสองสามสี่ข้างบนมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดข้างบนมีแปดข้างล่างมีสองสี่หกเจ็ดข้างล่างมีเจ็ดสี่สองสี่หกเจ็ดก็ตรงนะ อืม อ่ะ เขาบอกว่า อืม มีเบอร์โทรด้วยนี่หนึ่งสี่สองห้าโอเค โทรก่อน หนึ่ง สี่ สอง ห้า แต่ละคนไม่น่าจะอยู่ห้องเดียวกันได้ออคัตไม่อยู่ โอเค ออคัตยืนอยู่นี่นะ อ่ะ โอเคครับ เชิญครับ พี่ออคัตคนต่อไปครับ คนแรกน่าจะไม่มีอะไร โอเคโอ้หวัดดีมนุษย์หวัดดีครับ ขอเอกสารเพิ่มด้วยครับ enter request อ่ะ enter request โอเค อืม ชื่อ อิซานามิโยมิ อิซานามิโยมิ อยู่แปดหนึ่งเก้าแปดหก อยู่ชั้นสามห้องสี่ ชั้นสามห้องสี่ มีเพื่อนร่วมห้องด้วย อิซานามิโยมิอ่าใบหน้าผิดรูป <laughs> ผมยาว จมูกใหญ่ คางกลม หน้าซีด ผมยาว จมูกใหญ่ คางกลม หน้าซีด ผมยาว จมูกใหญ่ คางกลม หน้าซีด อันนี้คือซีดยังอะอันนี้คือซีดแล้วใช่ไหม โอเค สองสามห้าหกแปดเก้าเก้า อ๋อ สองสามห้าหกแปดเก้าเก้าแปดหกห้าสามสอง แปดหกห้าสามสอง อืม อิซานามิโยมิ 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 อืม เหตุผลที่ออกไปข้างนอกคือ น่าจะไป jump scare คนอื่นนะ โอเค อ่า สี่สองห้าแปด โทรแป๊บ สี่ สองห้า แปด ไม่มีใครรับ ไม่มีใครรับ โอเค เชิญครับ น่าจะไม่มีอะไร โอเค คนต่อไปครับ เอ้า อื้อหือ อิซานามิโยมิเล่นซะแล้ว <laughs> ผิดตรงไหนวะ <laughs> โดนอีกแล้ว วองโน้ต จมูกผิด จมูกผิดยังไงวะ <laughs> ตึงเกิน เอาไหม จมูกผิดเหรอ มา เริ่มใหม่ครับ ยังไม่ได้เรียกดีๆสักทีเลยเนี่ย ยากเกิน โอ้โห เอาเรื่องหวัดดีมนุษย์ ตัวเขียวเชียว ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่อ อิสดา เอเลกิกัส เออ ชั้นสามห้องสอง ชั้นสามห้องสอง อ่ะ อยู่คนเดียวด้วย หึ ทำไมชื่อแปลกๆ อิสตา อีเลกิกัส อีเลสกิกัส เออ ถูกแล้วนี่หว่า อันเนี้ย อีเลสกิกัส อ่ะ ถูกแล้ว โอเค โอ้โห หน้าโคตรหลอนเลย เก้าสี่ห้าสองหกเก้า เก้าสี่ห้าสองหกเก้า แปดห้าแปดแปดเก้าหก แปดห้าแปดแปดเก้าหก หนึ่งเก้าหกหก อืม เอ่อ ลองโน้ตจมูกยาว ยิ้มกว้าง เอ่อ หัวกลม ผมหยิกใช่ไหม แล้วก็ตาใหญ่ โอ้โห ตาโคตรใหญ่เลย ไปทีละอย่างเลย จมูก ตา โอ้โห เพ่งมากๆ หลอนมาก หลอนเหมือนกันเนี่ย ฟันข้างบนมีห้า ข้างล่างมีห้า ข้างบนมีห้า ข้างล่างมีห้า ผมก็อยากโศก หู ตา จมูก ก็ดูตรงหมดนะ มีในรายชื่อด้วย ชั้นสามห้องสอง เบอร์โทรก็คือ สี่หนึ่งสองสอง ไป สี่ หนึ่ง สอง สอง สี่หนึ่งสองสอง มา ไม่มีคนรับ โอเคครับ เชิญครับ คนต่อไปครับ คนแรกโดนเลยก็เกินไป โอเค หวัดดีมนุษย์ คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่อยอร์กโซทูธออกไปกินเลือด โอเค ยอร์กโซทูธ อยู่ชั้นสองห้องสี่ ยอร์กโซทูธ ชั้นสองห้องสี่ จมูกยาว แล้วก็จมูกมีห่วงด้วยมีแหวน แล้วก็มีตาจะแบบว่ามีอายแชโดว์ที่ตา <laughs> ผมสั้นแล้วก็มีฟันนะ มีฟัน มีฟัน มีห่วงตา ผมสั้น โอเค ชั้นสองห้องสี่ เบอร์โทร หนึ่งสามสี่หก โทรครับ หนึ่งสามสี่หก โทรเช็คก่อน ควาชิวสปีก ยอกไม่อยู่บ้าน โอเค อืม อืม นายดูเป็นคนดีนะ โอเค เชิญครับ ไป คนต่อไปครับ เรียกว่าคนหรือเปล่าวะ โดนไหม เอ้า ยอก โดนยอกเล่นอีกแล้ว โอ้โห ยอกผิดตรงไหนวะ โดนยอกเล่นแล้ววะ ยอกผิดตรงไหนอะ ชื่อผิด เอ้า ชื่อผิด อืม ตึงจัด มา เอาใหม่ครับ ชื่อผิดได้ไงวะ โอเค เริ่มใหม่ครับ รอบสามแล้ว รอบนี้ต้องเอาให้ได้มา อือหือ เอ่อ ขอรายละเอียดเพิ่มครับ เอกสารขอเข้า คุณชื่ออะไรครับ ชื่อดูเกีย เฟียเรนตี้ อยู่ชั้นหนึ่งห้องหนึ่ง ดูกัวเฟียเรนตี้ D R U เกีย ดูเกีย F L E U F L E U R E T T Y R E T T Y โอเค หนึ่งหกหกแปดสองตองหนึ่ง หนึ่งหกหกแปดสองตองหนึ่งเก้าแปดเก้า เก้าแปดเก้า โอเค รูปลักษณ์ก็คือ ยี่สิบสี่ นิ้ว มีตาจำนวนมาก จมูกเล็ก เอ่อ อะไรคือ earring ใส่ตุ้มหู แล้วก็ hand on head มีมือบนหัว ยี่สิบสี่ นิ้ว ตาจำนวนมาก มา สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ตาจำนวนมากก็จะมีตรงกลางหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ ฟันสี่ซี่มีตุ้มหู ฟันสี่ซี่มีตุ้มหู จะผิดตรงไหนไหมเนี่ย ข้างละสามมีตาหนึ่ง วงกลมมันผิดปะเนี่ย เหมือนทวน วงกลมตรงนี้ ออก ออก มีอันนี้อันเดียวที่หมุนกับทาง เบอร์โทร เบอร์โทร หนึ่งหนึ่งห้าสอง ดูเกียร์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง มา ดูเกียร์ ดูเกียร์ ปั๊บ ดูเกียร์ไม่อยู่ อ่า โอเค เชิญครับ คุณดูเกียร์ อือหือ คนต่อไปครับ คนแรกจะโดนเลยไหม ไม่น่านะ โอเค สวัสดีมนุษย์ ชื่ออานาซาเรต อานาซาเรียว ชั้นหนึ่งห้องสี่ ชั้นหนึ่งห้องสี่ R E อานาซา R E T H อานาซา R E T H ตัว Z เหรอ ซา อานาซาเรียว อานาซา R E L ชั้นหนึ่งห้องสี่ อืม รอยสัก รอยสัก ขอดูละเอียดหน่อย สองขีด แล้วก็บั้งตรงนี้สองขีด ตรงคางก็จะเป็น รูปเหมือนถ้วย อ่ะ ถูก โอเค สี่สามห้าหกหนึ่งสองสามสี่ สี่สามห้าหก สี่สามห้าหกหนึ่งสองสามสี่เก้าแปดเจ็ดหก เก้าแปดเจ็ดหก อาชีพก็คือสร้างคำสาป จมูกแหลมเล็ก มีเขาเจ็ดเขา ใส่ต่างหู รอยสักสามอัน แล้วก็ฟันแหลมคม ฟันแหลมคม รอยสักสามอัน เขาเจ็ดเขา ไม่แบบนี้ดอกไม้หรือเขาวะ อ๋อ ดอกไม้ โอเค รอยสักจมูกแหลม ต้มหูมันเป็นรูปอันนี้หรอ ฟันแหลมคมดูไงว่าฟันแหลมคมวะ ชวนคุยไหม จะได้ดูว่าฟันแหลมเปล่า ชวนคุย อืม ก็ดูน่าจะแหลมนะ โอเค อืม เบอร์โทร เบอร์โทร หกเก้าเก้าหก หก เก้า เก้า หก ลินลิสปีก อลิซาเบธ not ไม่อยู่บ้าน โอเค อืม ไม่น่ามีอะไรผิดแล้วนะ อืม เชิญครับ โอเค โดนไหม รอด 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 อ่ะ รอดครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ Last name face อะไรวะเนี่ย Internet user เหรอ ไป TikTok ไป Goodbye อ้าว น่าจะตอบผิดนะ ถ้าตอบถูกน่าจะได้รางวัลเลยสักอย่าง โอเค โอเค เจอพี่ชักหน้าอีกแล้ว อี พี ที่แล้วนะ รอยสักล่างซ้ายมันผิดนะ อันนี้ถูกแล้วแหละ โอเค พี่ชักหน้าขอ ไอ ดี หน่อยครับ โอเค อืม C H A U อยู่ชั้นอะไรนะ ชั้นสองห้องหนึ่ง C H A U G หน้า F A U G N F A U G N F A U G N โอเค ทำพิธีใส่เวท ออกไปทำพิธีใส่เวท ไม่ทำที่ห้องตัวเองด้วยนะ โอเค อืม ไอ ดี สี่ห้าหกเก้าแปดเก้า สี่ห้าหกเก้าแปดเก้าหกสามสองสามหกแปด หกสามสองสามหกแปด เจ็ดหนึ่ง ดีดีดีถูกต้อง โอเค รูปลักษณ์ก็คือมี has a truck has a truck คืออะไรทุกคน สองงาหูใหญ่ รอยสักถูกแล้วนะรอบนี้นะ ไม่น่าผิดแล้วนะ ขีดข้างบนสองขีด เอ้ย ข้างบนสามขีดเหรอ อ๋อ โอเค สามขีด แล้วก็ มีตรงนี้มีสองขีด ตรงกลางรอยสักดูยากมาก โอเค สองงาหูใหญ่ สองงาหูใหญ่ เบอร์โทร เบอร์โทร ห้าหนึ่งสองสาม ห้า หนึ่ง สอง สาม ไม่มีคนรับ ดูอีกที อ๋อ อ๋อ อ่ะ เชิญครับ โดนไหม พี่ชักหน้า รอบสองจะเอาอีกไหม อ๋อรอดเว้ย เอ้า คนที่อยู่ห้องเดียวกับพี่ชักหน้าเมื่อกี้นี่ นี่ไง อืม เมื่อกี้โทรไป ไม่มีคนรับ ใช่ใช่ โอเค ไม่มีคนรับนะ อืม ขอ ไอ ดี หน่อยครับ ไอ ดี หน่อย ใช่ครับ ไอ ดี ครับ ชื่ออะไรอ่านยากมาก นายอทา ซีม็อก ชั้นสองห้องหนึ่ง N Y O G เฮ้ย ใช่เหรอวะ อ่ะ ถูก T H A ซามอก T H A แล้วก็ซามอก เก้าแปดหกสี่หกสาม เก้าแปดหกสี่หกสาม สองหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสามแปดหนึ่งหนึ่ง โอเค ลักษณะของเขาก็คือจมูกกลม รอยแผลเป็นหลายจุด ผมหยิกหัวกลมคิ้วบาง อ๋อ จมูกกลม มีรอยแผลเป็นหลายจุด จมูกกลมมีหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าขีด มีห้าขีด รอยแผลเป็นข้างบนซ้ายขวา โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ นับทีละขีดเลยแล้วกัน ทางนี้สามขีด ทางซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทางซ้ายมีแปดขีด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ทางขวาอีกสี่ขีด ทางขวาสี่ขีด ข้างล่างอีกโอ้ ข้างล่างดูยากมาก สองสามสี่ห้าหก ข้างล่างมีหกขีด โอ้โห ดูไงว่าหกขีด ข้างล่างมันดูยากมากเลยอะ ข้างล่างให้แล้วกัน ผมมีแบ่งสองสี คิ้วบาง แล้วก็อะไรนะ ผมหยิกหัวกลมคิ้วบาง ผมหยิกหัวก็กลม คิ้วก็บาง คิ้วบางหัวกลม ผมหยิก อืม มีตรงนี้ห้าอัน แล้วก็ที่เสียบคออีก โอเค อาชีพก็คือขุดหลุมฝังศพ อืม เชิญครับ โอเค โดนไหม รอดไหม รอดเถอะ รอด โอเค อุ้ย คนนี้แบบหลอนจัดเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ชื่ออับดูเซียโมเลส อับดูเซียโมเลส ออกไปทำความพิการคืออะไร <laughs> อับดูเซีย มอเลส ชั้นหนึ่งห้องสาม อับดูเซียมอเลส สะกดอย่างนี้ป่าวะ อับดูเซีย M O R A I L M O R A I L หกแปด เจ็ดหกสามเจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสามเจ็ดหกสี่ เจ็ดสี่แปดหกเจ็ดห้า เจ็ดสี่แปดหกเจ็ดห้า ตัวทำลาย รอยแผลเป็นที่จมูก มีการเจาะเปลือกตายืดออก ยิ้มกว้าง อันนี้คือเปลือกตาเหรอ What What อือหือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ประมาณเจ็ดขีดที่จมูก แล้วก็หนังตาแบบแฉกอย่างนี้เลย แล้วก็มีรอยเจาะห่วงสามห่วง มีฟันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มีฟันหกซี่ เฮ้ย มีฟันแปดซี่นี่ เออ ถูกแล้วแปดซี่นะผิด มีห่วงที่จมูก อ๋อ ที่คางมีอีกสองรู เข็มขัดรัดไปทางซ้าย อ่า อืม ห้าห้าหนึ่งสาม ห้า ห้า หนึ่ง สาม มา ห้าห้าหนึ่งสาม โดนไหม ไม่มีคนอยู่ ตัวจริงน่าจะอยู่นี่แหละ โอเค เชิญครับ โดนไหม โดนไหม อย่าโดนนะ อย่าโดน อย่าโดนนะ โอ้ เฮ้ย เอ้า เอ้า อ๋อ แสดงว่าไอ้คนที่เข้าไปเมื่อกี้คือตัวจริง เราไม่ตายไง ส่วนไอ้ตัวเนี้ยคือตัวปลอมนี่ไง โอเค ทีนี้เรามาจับผิดกันดีกว่าว่าตัวนี้มันผิดปกติตรงไหน โอเค ขอเอกสารก่อนเลย ไอ ดี card มาดูว่ามันผิดผิดผิดปกติตรงไหนนะ เราจะได้จำไว้ เอาแล้วก็อีกใบไง ใบขอเข้าอ่ะ อืม ขอทุกอย่างเลยมา โอเค มาดูว่าผิดตรงไหนเราจะได้จำไว้นะ โอเค เอ่อ เริ่มจากชื่อก่อน อาดูคัสมอเรีย อ่ะ อาดูคัส C I U S ใช่วะ M O R A I L M O R A I L ก็ถูกนะ อืม เจ็ดหกสามเจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสามเจ็ดหกสี่ เจ็ดสี่แปดหกเจ็ดห้า เจ็ดสี่แปดหกเจ็ดห้า ก็ถูกนะ เออ ดูหน้าดิ มันจะต้องมีตรงนี้สามอัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตรงนี้สองอัน แล้วก็ห่วง แล้วก็ตา แล้วก็คางสองอัน แล้วก็จมูกเย็บนี่ไง อืม หนังตาโดนดึง มีห่วงที่หู ห่วงที่หูก็ถูกอะ แล้วมันผิดปกติตรงไหนวะ หรือผิดปกติแค่เข้าไปแล้ว อืม หาไม่เจอว่าผิดปกติตรงไหนวะ ใครรู้คอมเมนต์มาทีนะครับ <laughs> อ่ะ เราจะจัดการเขานะ สามสามหนึ่งสองครับ หาไม่เจอว่าผิดปกติตรงไหนนะ อืม แต่ว่าตัวจริงอะเข้าไปแล้วแหละ อันนี้ตัวปลอมนะครับ เพราะคนที่เข้ามาแล้วเราไม่ตายแสดงว่าตัวจริงนะ โอเค จัดการเรียบร้อย ทำงานของนายต่อไป มา วี หวัดดีมนุษย์ โอเค ขอใบ request เข้าครับ โอเคครับ ผมจะตรวจสอบอย่างละเอียด ชื่อดักด้า คอมคลัต ดักด้าคอมคลัตเจ็ดห้า อยู่ชั้นสามห้องสี่ ชั้นสามห้องสี่ ดักด้าคอมคลัช ดักด้าคอมคลัช ดักด้า เฮ้ย อ่ะ ถูกนี่ว่ะ คอมคลัช ยู เอ ชั้นสามห้องสี่ โอเค เก้าหกห้าแปดสี่ห้า เก้าหกห้าแปดสี่ห้าแปดหกสามสองหนึ่งเก้า แปดหกสามสองหนึ่งเก้า ก็ถูกนะฮะ รายละเอียดก็คือเป็นหุ่นไล่กาวิญญาณ รูปร่างก็คือจะสวมหมวกเย็บปากหัวโต สวมหน้ากาก เย็บปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เย็บปากห้าที ก็ถูกนะ ฟันเบี้ยวๆนิดนึง โอ้โห ฟันดูยากมาก จมูก ตา สวมหมวกด้วยเปล่าวะ สวมใช่ไหม แล้วก็มีคาดตรงคอ ก็ถูกหมดนะ เบอร์โทร เบอร์โทร สี่สองห้าแปด สี่ สอง ห้า แปด นะครับ มา สี่สองห้าแปด เจอไหม อิสมิพูด ดิกด้าไม่อยู่บ้าน โอเค เชิญครับ รอดไหม รอดเถอะ รอด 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 รอดเถอะ รอด โอเค รอดเว้ย คนต่อไป เฮ้ย เขามีแผลที่หัวด้วยเหรอคนเนี้ย ทำไมจำได้ว่าไม่มีวะ ชั้นสองห้องสี่ นี่ไง เขาไม่มีแผลที่หัวเว้ย ตัวจริงอ่ะ โอ้ อันนี้ง่ายเลย ง่ายจัดเลยอันนี้ เนี่ยไม่มีแผลที่หัว อันนี้มีแผลที่หัวนี่ไง ตัวปลอม ไปเลยอันนี้ง่าย easy สามสามหนึ่งสองครับ โอเค อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย จัดการเลย ไม่เนียน ไม่เนียน เรียบร้อย โอเค ง่าย นี่ง่าย พอดูบ่อยๆ เริ่ม เริ่มเป็นละ มา คนต่อไปครับ อ่า ตัวจริงมันต้องไม่มีแผลที่หัวแบบนี้ เฮ้ย แต่ไม่แน่ต้องตรวจสอบให้ละเอียด request request โอเค ชื่อยอกโซทูส โซทูส ยอก ชั้นสองห้องสี่ ชั้นสองห้องสี่ ยอกโซทูส หกแปดเก้าห้าสี่เจ็ด หกแปดเก้าห้าสี่เจ็ด สี่หกสี่แปดสองสาม สี่หกสี่แปดสองสาม โอเค อาชีพก็คือเป็นแวมไพร์ รูปร่างก็คือมีจมูกยาว มีแหวนที่จมูกใช่ไหม แล้วก็ดวงตาสีเทา ผมสั้น มีเขี้ยว ดวงตาสีเทา ผมสั้น มีเขี้ยว เฮ้ย ตรงนี้มัน อ่ะ ถูก มีเขี้ยว จมูก มีห่วง มีเขี้ยว ดวงตา ผมสั้น เบอร์ห้องก็คือ หนึ่งสามสี่หก หนึ่งสามสี่ แล้วก็หกครับ มา คราวที่แล้วเคยโดนแวมไพร์กัดไปแล้วทีจำได้ จำได้ ควาชิลพูด ยอกไม่อยู่ โอเค อืม ยอกไม่อยู่นะ โอเค อนุมัติแล้วกัน เชิญครับพี่ยอก รอดไหม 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 ลุ้น ลุ้นครับทุกคน ลุ้นครับ ลุ้นครับ ลุ้น เฮ้ย เอ้า โอ้โห โดนพี่ยอก กินอีกแล้ว โอ้โห อุตส่าห์ชนะมาตั้งหลายคน โดนพี่ยอกกระซวกว่ะ พี่ยอกผิดตรงไหนวะ โอ้โห เฟกดีดีดี โลโก้ เอ้า โอ้โห โลโก้ดีดีดี เราดูไม่ละเอียดว่ะ อือหือ โดนพี่ยอกกินเลย โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ยังไม่ชนะเลย เดี๋ยวมาเล่นใหม่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ คอมเมนต์ให้ด้วยนะ ไปแวว แพ้อีกแล้วว่ะ โดนเฟกดีดีดีโลโก้เฉย